เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ปัญหาด้านสุขภาพปากและฟัน ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนในชนบทต้องทรมานจากอาการปวดฟันเท่านั้น แต่ยังทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมเพราะขาดอาหาร จนเป็นสาเหตุให้คุณภาพชีวิตตกต่ำลง การขาดแคลนทันตแพทย์ในท้องถิ่นทุรกันดารยังทำให้ผู้ยากไร้เหล่านั้นต้องทนทุกข์กับปัญหาสุขภาพฟันอย่างไม่มีทางออก จนกระทั่งในหลวงได้ทรงทราบว่าในชนบทอันห่างไกลนั้นยังขาดแคลนทันตแพทย์อยู่เป็นจำนวนมาก พระองค์จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งหน่วยทันตแพทย์เคลื่อนที่เพื่อแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพฟันแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดาร หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ออกบริการประชาชนเป็นครั้งแรกที่อำเภอทับสแกใกล้เขตแดนพม่าโดยพระองค์ได้ทรงเจิมรถทันตกรรมเคลื่อนที่คันแรกของโครงการเมื่อเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่พระราชวังไกลกังวลหัวหิน ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมาพระเมตตาของในหลวงที่ทรงห่วงใยแม้แต่ปัญหาด้านทันตสุขภาพของพสกนิกรของพระองค์ ทำให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสเป็นจำนวนมากได้มีสุขภาพฟันดีและมีรอยยิ้มแห่งความสุขจากคุณภาพชีวิตที่หน่วยทันตกรรมพระราชทานของในหลวงได้มอบให้แก่พวกเขา
วันเพ็ญเดือนห้า ท้องฟ้างามเด่นด้วยนวลแสงจันทร์ชาวเปื่อยน้อยร้อยดวงใจกัน ด้วยศรัทธาไม่มีเสื่อมถอย สืบสานเสริมส่งกราบองค์ปราสาท
และทักษะต่างๆเพื่อนำไป บูรณาการ และนำไปใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วย หรือการให้ความรู้แก่ประชาชน ทั่วไปในพื้นที่ต่างๆในทางการ และขออวยพรให้การจัดโครงการฟันดี มีสุขครั้งนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับ
ชนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก
ครับวันนี้กับผมมีความรู้สึกดีใจ และรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับเชิญ มาร่วมในกิจกรรมโครงการ ฟันดีมีสุขปีที่ สี่สิบ ในวันนี้ กราบเรียนทุกท่านครับว่า โรคช่องปากนั้น เป็นสิ่งที่ กระทบต่อวิถีชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ นะครับของคนไทยมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโรคฟันผุ โรคเหงือก นะครับถ้าได้รับการรักษาและดูแลไม่ดี ไม่มีมาตรฐาน ก็จะลุกลามบานปลาย นะครับส่งผล ต่อสุขภาพ โดยรวม จากคำกล่าวรายงานของ น้องนักศึกษาเมื่อสักครู่ทำให้เห็น ทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นณ บัดนี้ขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านปิยพงษ์ จันทร์ทอง ขอเชิญประธานในพิธีได้ตัดริบบิ้นเพื่อเปิดงานได้เลยครับ
ค่ะขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
กับผมนายกนกบุตรวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเปือยน้อยศึกษาพร้อมด้วย
ดิฉันนางสาวสยมพร ค่าเจริญ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเปือยน้อยศึกษาค่ะ
มีความรู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คณะ ทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดโครงการนำสิ่งดีๆ มาสู่ชุมชนโดยเฉพาะของกับ โรงเรียนเปือยน้อยศึกษาและ นักเรียนและบุคลากรโรงเรียนเปือยน้อยศึกษา เป็นโครงการฟันดีมีสุข ปีสองพันสี่สิบปีประจำปีสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะ ในโอกาสนี้ในส่วนที่ท่านได้มาครั้งนี้ก็ขอ ต้อนรับทางคณะด้วยความยินดียิ่ง
การจะให้ราษฎรที่ยากจนที่มีปัญหาเรื่องฟัน หยุดการทำนา ทำไร่ เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่ง ในทางตรงกันข้าม หากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ไปสู่ประชาชน ก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม
พระราชดำรัสดังกล่าวเป็นจุดเริ่มต้นงานทันตกรรมเคลื่อนที่หรืองานทันตกรรมชนบทในประเทศไทย ในส่วนของคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ก่อตั้งโครงการทันตกรรมเคลื่อนที่ตามเบื้องพระยุคลบาทขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเป็นการสนองพระราชหฤทัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรและทรงมีพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งโครงการทันตกรรมพระราชทานขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อันเป็นมหาสิริมงคลยิ่งแก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นและพสกนิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมกันนั้นก็ได้ขยายขีดความสามารถและเพิ่มความถี่ของการให้บริการประชาชนในพื้นที่ห่างไกลให้กว้างขวางยิ่งขึ้น การออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานของชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ไม่ใช่แค่ทำงานตามหน้าที่แต่เป็นการทำงานเพื่อสังคมด้วยจิตอาสาดูแลรักษาประชาชนผู้มีปัญหาในสุขภาพช่องปากเป็น ดี เอ็น เอ ของทันตบุคลากรทุกคนไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ทันตแพทย์พยาบาลผู้ช่วยทันตแพทย์เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักศึกษาทันตแพทย์ที่ได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ก้าวแรกของชีวิตของการเป็นนักศึกษาสิ่งที่ยืนยันประจักษ์ชัดก็คือการยกมืออาสาออกหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ทำงานมายาวนาน เมื่อใดที่ป้ายหน่วยทันตกรรมพระราชทานคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ปรากฏขึ้นจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งน้ำพระทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรในการแก้ไขปัญหาความเจ็บปวดในช่องปากให้แก่ประชาชนของพระองค์และประชาชนที่เข้ารับการตรวจรักษาช่องปาก การออกหน่วยให้บริการดูแลสุขภาพช่องปากราษฎรผู้อยู่ห่างไกลสนองพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมอีกโครงการหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ต่างมุ่งมั่นปฏิบัติภารกิจจิตอาสามายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเพื่อให้เด็กๆและประชาชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วันเพ็ญเดือนห้า ท้องฟ้างามเด่นด้วยนวลแสงจันทร์ชาวเปื่อยน้อยร้อยดวงใจกัน ด้วยศรัทธา ไม่มีเสื่อมถอย สืบสานเสริมส่งกราบองค์ปราสาทเปื่อยน้อย ทุกปีรอคอย พร้อมเพรียงกันบูชา เนิ่นนานพันปี ดินแดนแห่งนี้ของได้ครอบครอง
นะครับทันตแพทย์เฉพาะทางเป็น อยู่ที่ โอ พี ดี ของคณะก็คือเป็นผู้ที่ทำงานคลินิก บริการผู้ป่วยนอกนะครับก็จะเป็นคนคอยตรวจและดูแลว่า ควรจะทำอะไรบ้างครับ พอเสร็จจากตรงนี้ขนาดของโรงเรียนและก็ขนาดของพื้นที่ครับ อันนี้มีปัญหาบางอย่างสวัสดีครับทำอะไรครับผม มาอุดฟัน มีฟันผุบริเวณซอกฟันซี่ฟันล่างด้านขวาครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะมีบริเวณที่อุดฟันพอเข้าโซนที่สี่ตรวจรักษาจะมีอุดฟันอยู่ทั้งหมดน่าจะ อ่าสิบ สิบกว่ายูนิตครับทั้งหมดมียี่สิบยูนิตมีมีถอนอยู่สาม
ครับ
มีอุดอยู่เดาว่าเจ็ด
อันอันนี้ขูดหินปูนใช่ไหม
มีขูดหินปูนครับอันนี้อันนี้ขูดหินปูนทั้งหมดครับพี่ดีครับอันนี้ขูดหินปูนมีกี่ยูนิตนะพี่นะ
วันนี้ลงเก้ายูนิต
อ๋อมีเก้ายูนิตขูดหินปูนเก้ายูนิต
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็มี อุดฟันกี่ยูนิต
ฟันหกค่ะ
หกก็เป็นสิบห้าเก้ายูนิต
ค่ะแล้วก็ถอนฟันอีกสาม
ถอนถอนฟันสามแสดงว่ามีสิบแปดยูนิต
ใช่ค่ะ
อ่ามีสิบแปดยูนิต
ส่วนส่วนส่วนใหญ่นี่ปัญหาเรื่องฟัน เป็นอะไรครับฟันผุฟัน
เป็นขูดหินปูนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขูดหินปูน อ่า
เป็นคนไข้ขูดหินปูนเยอะที่สุด
ครับหินปูนเยอะนะเรื่องเรื่องอื่นๆที่หนักๆก็มีนะหมายถึงว่าโรคโรคช่อง
ครับ ก็อาจจะมีถอนฟันบ้างนิดหน่อยนะ
มีถอนฟันบ้าง
นิดหน่อยครับ
ยังรักษารากฟันมีครับ
ไม่ได้ครับรักษารากฟันเป็นงานต่อเนื่องต้องทำหลายครั้งคืออันนี้คือเราจะอาศัยกิจกรรมที่สามารถทำเสร็จภายในวันเดียวครับผม
ส่วนใหญ่นะผมสังเกตเห็นนะท่านท่านรองของนักเรียน โอเคครับ
หวานนะเป็นคอฟฟี่
ครับ ก็จะมีโซนนี้เป็นเอาหกแล้วก็สามครับถอนฟันสามที่
อ่าน
ครับ
ปริทนโรคปริทนนี่หมายถึงยังไง
อ่าลำมนาดนะคือเป็น
เลือกโรค
โดยรอบๆเหมือนปริมณฑลอย่างเงี้ยครับท่าน
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ปริทันก็คือรอบๆฟัน
โรคฟัน
แปลว่าปัญหาคือกระดูกที่อยู่รอบๆฟันอ่ะมันหายไป
อืม
ฟันมันก็จะโยก
อืม
ครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วมันก็คือรำมนาดถ้าเป็นภาษาไทยทั่วไปครับ
ฟันคุดก็คือฟัน
ฟันคุดก็คือฟันที่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นคือ
ครับก็คือเช่นฟันซี่ในสุดที่อายุต้องขึ้นตอน
อืม
แขวซาวอะครับอายุยี่สิบถึงจะขึ้นมันไม่ขึ้นมันก็มันก็คืออยู่ในกระดูกขากรรไกรหรือไม่ก็ฝังอยู่ก็ต้องมาผ่าออกครับ
อืม
ผิดที่นะ
ก็ได้ความรู้นะ
มันไม่ผิดที่ครับแต่ว่ามัน ถ้าเป็นกลไกของที่ของละเอียดไปหน่อย
มันไม่มันมันไม่โผล่ขึ้นมาใช่ไหม
สมัย มันไม่โผล่ครับคือฟันเรามีสามสิบสองซี่ฟันที่คุดเนี่ยมักจะเป็นซี่สุดท้ายของแต่ละด้านแปด สี่ สามสิบสองคือด้านละแปดซี่เนี่ยซี่ในสุดจะขึ้นยากสุดเพราะว่าขากรรไกรเราพอเรากินอาหารที่ไม่หยาบมากเนี่ยขากรรไกรมันจะเล็กลง ตามวิวัฒนาการมันทำให้ฟันซี่สุดท้ายที่ยังเกิดอยู่ขึ้นไม่ได้
อืม
เพราะเมื่อก่อนเรากินกรรไกรมันจะเล็กลง
อืม
แต่ฟันยังเกิดเหมือนเดิมมันก็เลยขึ้นไม่ได้ครับ จริงๆเราหลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมีการให้ความรู้ทางโซนโน้นด้วยนะครับจะเป็นมุมของการให้ความรู้ว่าวิธีการทำความสะอาดช่องปาก
ที่ผมจะสอนก็คือเหมือนแบบว่าให้ให้แบ่งเลยว่าถ้าเราจะแปรงบนก่อนก็ให้แปรงบนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแปรงล่างครับตั้งเฉียงแบบนี้ครับเฉียงแล้วก็กดเข้าไปในเหงือกนิดนึงแล้วก็ถูแบบนี้ครับนับหนึ่งถึงสิบอย่างเงี้ยครับ
ก็อาจจะแบบก้มหน้าลงนิดนึงแล้วก็ทำแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไม่มีอาการอะไรคนส่วนใหญ่อาจจะไม่มาหาหมอ แต่ว่าถ้าไม่มาหาหมอ
มันจะเกี่ยวกับเรื่อง เขาเรียกอะไร อ่าถ้าเป็นในคนแก่เราพูดเผื่อไว้ก็คือแบบ มันมีสิทธิ์เป็นโรคมะเร็งได้ด้วยถ้าแบบกินบ่อยเรื่องโรคมะเร็งอะไรด้วย เขาเรียกอะไรนะครับพูดพูดใหม่ก็ได้ก็คือเรื่องของหวานก็คือพยายามลดนะครับลดไม่ได้ก็กินเสร็จกินน้ำตามไปด้วยว่าให้มันนะครับ โอเค ฟันคุดจำเป็นจะต้องผ่าออกครับจำเป็นต้องผ่าออกถอนออกเนาะจำไว้นะ เนี่ย นอกจากมันจะทำให้เราปวดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ฟันที่ที่ดีๆ ก็ถ้าทิ้งไว้ก็ หรือว่าเกิด
บุญส่งกูไว้กูพยาวปาดอยู่เมืองปราสาทถิ่นเก่าเมืองโบราณมาเด้อผูกเสียวหนึ่งเดียวตินนี้นายอีสานส่งน้ำกูผู้บ้านสืบสานสิ่งดีคู่ เมืองชมปราสาทมหัศจรรย์งานศิลปะสลักหินองค์พระศิวะนารายณ์องค์อินมาแยกันหลอนอ่อนซ่อนเด เสียงพินชาวเปื่อยน้อยคืนถิ่นวันสิ้นเดือนห้า พามวน บุญส่งกูไว้กูพยาวปาดอยู่เมืองปราสาทถิ่นเก่าเมืองโบราณมาเด้อผูกเสียวหนึ่งเดียวตินนี้นายอีสานส่งน้ำกูผู้บ้านสืบสานสิ่งดีคู่ เมืองชมปราสาทมหัศจรรย์งานศิลปะสลักหินองค์พระศิวะนารายณ์องค์อินมาแยกันหล หลอนอ่อนซ่อนเด เสียงพินเจ้าเปื่อยน้อยคืนถิ่นวันสิ้นเดือนห้า พามวน เสียงฮอพาจันเสียงแค้นจันพอดีเสียงร้องเสียงลำแม่สีกลองทิศบุญมีตีหาวใส เสียงกินโดดที่ดงกองขามทงจับใจหนุ่มสาวยาวฟ้อนใส่ขบวนยิ่งใหญ่บุญทรงเฮงกู เดือนหาคอยอำเภอเปื่อยน้อยเมืองปราศาสตร์มาไหว้พระเก้าวัดตักบาตรทำบุญขอพรโอทอบมากมีสาวงามที่นี้เป็นตาสะอ่อนมนเสน่ห์เมืองคอน อ่อนซ่อนเด ดอกคูณ เสียงฮอพาจันเสียงแค้นจันพอดีเสียงร้องเสียงลำแม่สีกลองทิศบุญมีตีหาวใส เสียงกินโดดที่ดงกองขามทงจับใจหนุ่มสาวยาวฟ้อนใส่ขบวนยิ่งใหญ่บุญทรงเฮงกู เดือนหาคอยอำเภอเปื่อยน้อยเมืองปราศาสตร์มาไหว้พระเก้าวัดตักบาตรทำบุญขอพรโอทอบมากมีสาวงามที่นี้เป็นตาสะอ่อนมนเสน่ห์เมืองคอน อ่อนซ่อนเด ดอกคูณ